จ่าเอกณัฐพลชอช้างกันเวสิริจ่าเอกณัฐพลชอช้าง
การอุปนายกนี่ก็กรรมการซ้อและเป็นเจ้าของเรือด้วยแล้วก็เป็นอุปนายกด้วยครับ
ครับ
แล้วก็พี่ตีครับ
ที่เราไปหามาที่ไม่ได้ส่วนใหญ่ก็ประมาณวันที่สองวันที่สามนั่นแหละก็จะเจอ
คนทุกวันนี้คือเขาทำกองทุนเงินทดแทนนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่ว่าอุบัติเหตุจากการทำงานอะไรพวกนี้เขาจะได้ตรงนี้อยู่แล้ว
เพราะว่ามันว่า
ไปแล้วนะ ขอบคุณครับ ไปเก็บ
โดยทัพเรือภาคที่หนึ่ง
ครับ
ก็ได้สั่งการให้หลวงพ่อมารได้เข้าช่วยเหลือส่วนของเรือประมง
ครับ
ครับแล้วก็ ภารกิจครั้งนี้ก็ จะขอบคุณทางสมาคมแล้วก็ทาง ของทางสปกด้วยครับที่ให้ข่าวสารได้รวดเร็ว
ครับ
ทำให้เรือเข้าพื้นที่ได้ไว
ครับ
อย่างที่สองก็คือการติดต่อสารระหว่างเรือเรือทลอเรือหันเรือกับเรือประมง
ครับ
การใช้ช่องที่หนึ่งชาลี
ครับ
ติดต่อได้ตลอดเวลา
ครับ
ให้เรารู้ตรงที่
ครับ
เข้าช่วยเหลือได้
ครับ
ครับ
ประมงสมุทรปราการก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ท่านผบ.ทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับ ตลอดจน ชมรมวิทยุนะครับทัพเรือ ชมรมวิทยุมดดำทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะครับที่ ประสานงานได้รวดเร็วนะครับซึ่งเหตุเนี่ยมันเกิดช่วงประมาณเมื่อเช้ามืดของวันที่ สิบเก้า ก็คือช่วงเวลาสักตีหนึ่งครึ่งนะครับผมก็ได้รับ โทรศัพท์จากทางเจ้าของเรือนะครับที่ คุณปันใจนะครับ ว่าเกิดอุบัติเหตุ ลูกน้องทะเลาะวิวาทกันนะครับก็พอผมได้ทราบข่าวปุ๊บผมก็ รีบแจ้ง ทางทัพเรือภาคที่หนึ่งนะครับแล้วก็ทางชมรมทันทีเลยแล้วก็ ถือว่ามีการออกมาช่วยเหลือนะครับเรื่อง ของแรงงานเนี่ยถือว่ารวดเร็วมากอันนี้ผมต้องพูดจากใจเลยว่าผมผมชื่นชมนะครับ ทหารเรือนะครับกับชาวประมงเนี่ยเปรียบเสมือนเป็นพี่น้องกันจริงๆนะครับเราอยู่ด้วยกันเราไม่มีคำว่าลืมกันครับต้องขอขอบคุณมากๆครับ
ได้ค่ะ พูดไม่ออก
ทางศูนย์ปฏิบัติการทัพเรือภาคหนึ่งซึ่ง
บ้านข้างหลัง
คือใกล้เคียงแต่ว่าทางการเรือก็ได้ปรับ ปรับแผนแล้วก็ รีบนำเรือเข้ามา ที่รับแจ้ง
ครับ
เพราะนั้นก็ยังโชคดีที่ลูกเรือไม่เป็นอะไรมากนะครับแล้วก็ ทางเรือให้ให้ความร่วมมือในการเข้าไปตรวจเบื้องต้นทั้งเรื่องมาตรการโควิดด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเจ้าที่พยาบาลด้วย
ครับ
ก็คิดว่า กองทัพเรือโดยทัพเรือภาคหนึ่งต้องจะชนนะครับโดยเฉพาะในทะเลซึ่งเป็นภารกิจหลัก ของกองทัพเรือ
ครับ
ก็คิดว่าถ้ามีโอกาส เรื่องอื่นทางกองทัพเรือโดยทัพเรือภาคหนึ่งก็ยินดีรับใช้เช่นเดิมนะครับขอบคุณครับ
ครับ ครับก็ต้องจริงๆต้องขอบคุณจริงๆถือว่า เอ่อรวดเร็วนะครับก็เบื้องต้นที่ว่าเอ่อรับทราบจากทางเจ้าของเรือเนี่ยก็คือลูกเรือเนี่ยมีเลือดไหล เอ่อจำนวนมากนะครับก็เลยมีความกังวลนะครับเลยต้องรีบแจ้งทางทรนะครับ แล้วก็โอ้แบบทางทรทัพเรือภาคที่หนึ่งก็มีการประสานงานได้รวดเร็วต้องยอมรับว่ารวดเร็วมากนะครับ ก็โดยนำเรือเนี่ยนะครับเอ่อวิ่งออกไปแล้วก็ไปพบกันนะครับแล้วก็รับลูกเรือออกมา ถือถือว่าเนี่ยถือว่าผมผมต้องชื่นชมจริงๆทำงานได้รวดเร็วนะครับ แล้วทางเอ่อผบทัพเรือภาคหนึ่งนะครับก็คือเอ่อเข้าใจปัญหาเอ่อพี่น้องชาวประมงอยู่แล้วนะครับเวลาเมื่อเมื่อเกิดเกิดเหตุเนี่ยพี่น้องเราก็ก็ไม่ลืมนะครับเราก็คิดถึงแต่ทรนี่เป็นอันดับหนึ่งเลยครับ ตอนดังไป
ตอนวิ่งเข้าไป วิ่งออกมาจากฝั่ง
โอ้ย เร่งเกือบหมดเลยมั้งครับ
ก็ มันเพราะเฮียตีไปกระจายไว้หมดแล้วยี่สิบหนึ่งชาลี เขารู้เลยเกิดเหตุปุ๊บบิดเลยยี่สิบหนึ่งชาลี
ในเรือก็จะมีเป็นเอ่อแผ่นแผ่น